สวัสดีครับผมอยู่กับผม 99 Guangzhou หรือว่า 9KAO Guangzhou นะครับคุณผู้ชมเจอกันที่เกมนี้เลยนะครับผม Cloud Princess นะครับคุณผู้ชมก็เกมเจ้าหญิงพิทักษ์ท้องฟ้านะครับหรือว่าเจ้าหญิงแห่งดินแดนเมฆนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เมฆลานะครับคุณผู้ชม โอเค หาเจอสักทีเกมนี้ ก็คือเห็นพี่หลังเขาจัดไปนะครับแบบว่าบึ้มบั้มซัมเบ้เลยนะครับ เขาว่าอยู่เกมอะไรนะครับที่แท้เกมนี้นะเกมใหม่ครับคุณผู้ชม ก็เห็นเขาบอกว่าเกมเนี้ย คล้ายๆกับเกมอย่าง Grace of Olympus หรือว่า Starlight Phoenix เลยนะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นก็ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำเล่นตามเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม มามีมาแสนหน่วยครับจะเป็นยังไงครับผมขอไหลไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเฮีย500หน่วยครับจัดไปครับ25รอบ ไปลุย ไหลไปก่อนเลยขอดูเซิงก่อนแล้วกันนะครับเซิงจะเป็นยังไงอุ้ยเมฆขาวจั๊วเลยคุณผู้ชมผมเพิ่งสังเกตครับ อุ้ย จั๊วจั๊ว เอาเรื่องเครื่องแกง นี่แต่ก็คล้ายๆกับ Starlight อยู่นะครับคุณผู้ชม Starlight Phoenix เนี่ย ไม่รู้ว่าอันไหนลั่นสุดนะครับสัญลักษณ์ไหนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะสปอยตัวเองนะคุณผู้ชม ก็คือแบบ ลุ้นแบบพร้อมกันเลยว่าเป็นอะไรบ้างนะครับที่ลั่นที่สุดสำหรับเกมนี้นะครับ สัญลักษณ์อะไรบ้าง แต่ก็ เห็นรีวิวของพี่หลังแล้ว ก็สุดอยู่ แต่ไม่รู้ว่าผมจะลั่นได้หรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ภาพเกมก็ สวยอยู่นะสวยเลยสวยเอาเรื่องเลย เอาเรื่องเครื่องแกงอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคุณผู้ชม รอบสุดท้ายว่ายังไงครับไหลต่อเนื่องเลยไหม ไม่ไหลครับโอ้โห มา จัดเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อุ้ย มีแบบอ๋อความผันผวนเท่ากันเลยนะครับ หลักๆก็จะมี2อย่างนี้นะครับอันนี้10รอบอันนี้ก็10รอบเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม มาลองอันแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ 25,000 หน่วย จัดไปครับเฮีย ลุย มา3นะครับ วิภาพสวยจัดอะ ไปไหลครับ อ๋อไม่ล็อกเหรอครับอันเนี้ย ไม่ล็อกไว้นะครับคุณผู้ชม ก็คือนับเป็นรอบต่อรอบเลยนะครับ โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ก็คืออันนี้ก็คือต้องแบบว่า เน้นคอมโบดิ มาหรือเปล่า โอ้โหจังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ ยังครับไม่มาครับคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อนี่ไงสัญลักษณ์ปริศนาไม่มา เกินไปหรือเปล่าครับเอื้อย ไม่มานี่ไง เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เหลือเชื่อไม่มา ถ้ามานะผมบอกเลยจังหวะนี้เนี่ย โอ้โหพลาดไปได้ไงครับคุณผู้ชม โอ้โห ไม่มาครับมาผมซ้ำอีกทีแต่ผมจะไป อันนี้แหละครับอันนี้เลยบูธเนี่ย ดีเว่นเนี่ย50,000 หน่วยครับไป อ่านว่ายังไงไม่รู้อะ ไปครับ4สแคท โอ้โหเมื่อกี้ยังสวยคุณผู้ชม รอบนี้ล็อกไว้ครับคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ อันที่2ล็อก ก็คือคล้ายๆกับ Great of Olympus นะครับหรือว่า Starlight Phoenix นะครับ มันมามันจะล็อกไว้ตรงนี้ แต่มันไม่มาไงเรื่องของเรื่องนี่ไงมาแล้ว แต่เมื่อกี้ผมโอ้โหอย่างเสียดายครับคุณผู้ชม เสียดายจัด เกินไปหรือเปล่าครับเอ้ยเพิ่มรอบมาขอบคุณครับนี่ไงล็อกไว้ตรงนี้ครับ เอาเรื่องครับ โอ้รอบนี้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เพิ่มมาอีกสวย ขอบคุณครับ มันต้องอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เราพลาดไปนะครับคุณผู้ชม นี่ไงเมื่อกี้อันนี้เลยครับเนี่ยลั่นเนี่ยอันเนี้ยอะไรไม่รู้น้ำหอม เพิ่มมาอีกแล้ว เอามาเผื่อว่าวหรือเปล่าเนี่ยเอาดีอุ้ยสวย เอาละครับคุณผู้ชม เอาเรื่อง สุดจัด สุดจัด ไปลุยกันต่อ ไหลไปก่อนเลยอย่าเพิ่งหยุด สวยงามครับคุณผู้ชม 85,000 หน่วยว้าวเอาเรื่องครับคุณผู้ชม เอาเรื่อง เหลืออีกรอบนึงครับว่ายังไงจังหวะนี้ไหลดิครับรออะไรล่ะอีกทีนึงครับ ว่ายังไงครับเอื้อย เอื้อยมาดิครับเอื้อยนี่ไงครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยสวยงามครับคุณผู้ชม อีกทีเดียวครับ รอบสุดท้ายปิดแบบไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ก็แจ่มครับจังหวะนี้16ครั้ง จัดไป 50,000 หน่วย โอ้ลั่นมา 165,000 หน่วย เอาเรื่องเฮ้ยแต่ ผมว่าเกมเนี้ย มาที20 หน่วย10หน่วย25หน่วยอะไรประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็น เกม Starlight Phoenix หรือว่า Grace of Olympus กับเกม Ninja Naruto อะมาทีละ2เองนะ2หน่วย4หน่วยอะไรประมาณนั้นอ่ะอย่างเบาเลยแล้วก็อย่างน้อยเลยคุณผู้ชม โอ้โห มาผมซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับเกมนี้ แต่ถอยก่อนนะครับต้องถอยครับ ไม่ถอยไม่ได้ <laughs> เพิ่งลั่นไปก็เพียอันนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปครับผม เอาเซ เจ้าหญิงเมฆครับเจ้าหญิงเมฆ เพิ่มมาครับขอบคุณครับเพิ่มรอบมาสวยจัด อุ้ย กาแฟ มาแล้วครับกาแฟ บึ้มไปครับผมจังหวะนี้ เนี่ยเพิ่งจะ6ครับ ไม่ใช่กาแฟ6นะคุณผู้ชม <laughs> เหลือจะรั่ว อย่างนั้นเลย แต่ไหลแบบ เฟี้ยวเลยอ่ะไหลแบบ happy เลยไหลแบบเนี้ย นี่ไงเอ้า โอ้โหนี่ไง20หน่วยครับ มาทีมีดุ้งอ่ะผมบอกเลย แต่ก็น่าจะเกลือรอบเนี้ยเพราะว่าเมื่อกี้ลั่นไปแล้วนะครับ ไม่แน่ เกมใหม่ครับแต่ ไม่รู้ว่ามันจะ เกลือหรือเปล่าครับรอบนี้ เหลือแค่รอบเดียวโอ้โห เรียบร้อยเกลือครับคุณผู้ชม โอ้ยน่าจะพอตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Cloud Princess นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่า บึมบัมซัมเบ้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเคก็ไม่น่าจะไปต่อแล้วแหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะครับเวลานี้นะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด sub ไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ